ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายผู้มีรถมีเกียน แก่ปอร่งนา วันนี้สิพาพี่น้องมาชมฟาร์มควายนะครับ ที่ศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ของเถ้าแก่เพียรทอง นี้กำลังดำเนินการนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงจุดหมาย ใกล้ถึงเส้นชัยครับ จะเปิดให้พ่อพี่น้องมาเข้าชม มาแบ่งสายเลือด มาขอสายเลือดนี่ครับ ฟาร์มเขาครับ การจัดการสะอาดสะอ้านครับผม เฮ็ดสะอาดสะอ้าน น่าอยู่น่ามอง อนุรักษ์นะครับ สวยๆ งามๆ ครับ วันนี้เปิดฟาร์ม เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องมาดูใหม่อีกทีนะครับ สวยๆ งามๆ สวัสดีครับ